ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆน้าๆด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมกับลุงของแฟนนะครับก็จะมาหาตกปลาตามทุ่งตามนานะครับ
ไหวไหม <laughs>
เป้าหมายหลักๆของเราสองคนในวันนี้นะครับก็จะเป็นปลาตองหรือปลาฉลาดนะครับหรือว่าจะเป็นปลาหมอก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปลัดทุ่งไปเลยลัดได้เป็นทางอยู่
ถ้าได้ปลาตองหรือปลาฉลาดมาเราก็จะมาทำทอดมันหรือปลาเห็ดนะครับ แต่ถ้าหากเราได้ปลาหมอมานะครับเราก็จะมาทำผัดพริกกรอบหรือว่าฉู่ฉี่นะ นี่ครับผมก็พาลุงเข้ามานะครับตรงจุดที่ผมเคยตกปลาตองได้นะ ตัวผมเองก็ไม่ได้เข้ามาตรงนี้น่าจะประมาณ 4-5 เดือนนะครับมันค่อนข้างที่จะรกนะก็ต้องถากถางกันหน่อยครับ สำหรับเหยื่อที่เราเลือกใช้กันในวันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งฝอยนะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงแล้วครับก็มัวแต่ไปหาซื้อกุ้งฝอยในตัวเมืองอยุธยาอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ มาถึงก็ลุงเขาก็ไม่รีรอนะครับก็คือลองของก่อนเลย
จมแล้ว
วัดว่าวไปทีครับผมครับผมก็จะเกี่ยวกุ้งฝอยลักษณะแบบนี้นะครับเกี่ยวจากหางไปหัวนะแล้วก็บี้หัวให้มันเละๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้กลิ่นคาวกลิ่นมันเนี่ยมันจะได้ออกมาจากหัวนะครับ นี่เผลอแวบเดียวนี่ลุงเล่นมาแล้วนะครับผมกำลังเกี่ยวเหยื่อเลยนะนี่ดูไซส์ปลานะครับนี่
ดู ไซส์ดิ โอ้มือ
ตัวขนาดนี้เลยนะครับ นี่ไม่เล็กนะเนี่ยบอกให้โอ้โหเบ้อเร่อเลย
ตัวเป้กอะ
อ้วนตึบเลยนะครับ ครับนี่ผมก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วนะก็ขอลองบ้างครับก็มือนึงก็ถือคันอีกมือนึงก็ถือโทรศัพท์ถ่ายไปนะครับ
กินแล้วกินแล้ว
นี่ดึงจมไปแล้วครับผม
จึง
นี่ปื๊ดขึ้นมา
ว้า
แหมนึกว่าจะตัวใหญ่เหมือนลุงนะครับที่ไหนได้ตัวเล็กกว่านะครับ ผมก็เอาอีกรอบครับ ก็เคาะน้ำเรียกหน่อยครับเรียกแขกหน่อยนี่มีปลาตองขึ้นอยู่ข้างๆด้วยนะครับ อาการทุ่นมาแล้วครับ เคาะน้ำปุ๊บอาการมาทันทีครับผม
จึง
นี่เปิดขึ้นมาโอ้โหยังตึงครับตัวนี้
โอ้ย หนักตึกเลย
ตัวใหญ่นะครับพอๆกับลุงตัวแรกเลยที่ได้เลยนะครับ
ไซส์
นี่ครับไซส์ปลาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะตัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยเผลอแป๊บเดียวนะครับลุงงัดขึ้นมาอีกตัวแล้วนะผมก็ขยับโทรศัพท์ครับก็ไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะ
โอ้
นี่
เวียบอะ
ตัวมังๆทั้งนั้นเลยนะครับไล่ๆเลี่ยกันเลยเนี่ย
เรือ
นี่เราให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ลุงเขาก็ทาบกับมือให้ดูนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ
ไซส์เลยโอ้โห
เป้งเลย เอาแล้วครับวันนี้ชักจะสนุกกันแล้วนะครับไซส์ปลาที่ได้ก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยว ตัวนี้ยังดิ้นดองแดงอยู่เลย
ผมก็วางโทรศัพท์ถ่ายไว้มุมนี้บ้างนะครับถ้าถือไปตกไปก็คงจะไม่ไหวนะครับเมื่อยนะ ก็ได้มาอีกตัวแล้วนะครับก็ค่อยๆเก็บสะสมแต้มไปครับผม ก็นั่งตกกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าแดดนี่โคตรร้อนเลยนะ นี่เรามาดูตัวนี้นะครับก็ทุ่นอยู่ไหนวะเนี่ยผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> อ๋อดึงขึ้นมาแล้วครับนี่ตัวนี้เป๊กเลยนะครับนี่ slow motion ข้ามหัวมาเลยนะ
Slow motion มาเลย
ก็นานๆจะเจอทีครับสำหรับปลาหมอไซส์ที่มันใหญ่แล้วก็ไล่เลี่ยกันแบบนี้นะครับนี่
ตัวแบบสะใจทั้งนั้นน่ะ
ใช้ได้เลยนะครับแล้วตัวนี้อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะเป็นหมอแบนนะครับไม่ใช่หมอกลมนะครับหมอกลางทุ่งนาแบบเนี้ย
สะใจวัยรุ่น โอ้โห
นี่ครับก็เอามาโม้หน้ากล้องอีกตัวนึงนะครับนี่ใหญ่นะครับนี่ดูฝ่ามือผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับไม่เล็กนะครับเนี่ย ก็เขย่าเขย่าใส่กระชังครับสะสมแต้มกันไป จังหวะนี้ก็ลุงงัดขึ้นมาบ้างครับโอ้โหเกือบโดนหัวผมเลยนะ นี่เดี๋ยวเอาตัวของลุงให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่นั่งตกมานะ นี่ครับลุงเขาก็เอาเดินเอาปลาไปใส่กระชังนะเขาก็อยากจะรู้ด้วยนะครับว่าเรานั่งตกมาเกือบเกือบชั่วโมงเนี่ยเราได้ปลากี่ตัวนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ครับก็น่าจะได้อยู่สักประมาณ7ตัวได้นะครับในตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะเนี่ย
น่าจะเป็นตัวใหญ่สักประมาณ5ตัวนะครับแล้วก็ตัวกลางๆเนี่ยอีกประมาณ2ตัวนะครับ
ตัวนะ แต่ตัวใหญ่นั้นเลยนะ
พูดง่ายๆก็คือส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่นั่นแหละครับ
เป้งอ่ะ
ก็มาดูจังหวะนี้ของผมบ้างนะครับก็ถือกล้องถ่ายมือนึงแล้วก็วัดมือนึงนะครับตัวนี้ก็ไม่ใหญ่ครับก็ไซส์กลางๆพูดง่ายๆคือหมายเนี่ยมานั่งตกเนี่ยไม่เจอตัวเล็กเลยนะครับนี่กลางๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้ยาวเท่าฝ่ามือนะ ก็ค่อยๆสะสมแต้มไปเรื่อยครับผมก็กำลังมองทุ่นอยู่นะครับเพราะว่าทุ่นมันหลุดไปนะ เผลอแป๊บเดียวลุงงัดขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่กลางๆเหมือนกันเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับหมายนี้ ไม่มีตัวเล็กจิ๋วๆมากวนนะครับนี่ก็ได้ใช้กลางๆได้กินครับพูดง่ายๆคือมีเนื้อมีหนังอ่ะ นี่ครับลุงก็ฉายเดี่ยวอยู่นะครับผมก็มัวแต่ไปหาทุ่นอยู่นะครับไม่รู้ทุ่นหลุดไปตรงไหน ก็ไซส์กลางๆครับค่อนไปทางใหญ่เลยล่ะ ก็ใส่กระชังให้เขาครับบอกลุงไม่ต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวใส่ให้นี่ได้ประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ย ผมก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเพราะว่าผมต้องพักโทรศัพท์เป็นระยะนะครับไม่งั้นโทรศัพท์มันจะร้อนนะแล้วมันอาจจะพังได้นะครับ ข้อเสียของการใช้โทรศัพท์ถ่ายก็คือเราถ่ายเป็นระยะเวลานานไม่ได้นะครับในสภาพอากาศที่มันร้อนนะ นี่ครับผมก็กำลังปลดปลาตัวที่ได้เมื่อกี้อยู่นะครับลุงก็งัดขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหใจเย็นๆครับผม อันที่จริงแล้วปลาก็ไม่ได้กินจัดอะไรมากมายเลยครับมันก็จะมีทิ้งช่วงบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือไม่ได้หย่อนปุ๊บกินปั๊บอ่ะแต่ว่ามันก็คือนั่งตกกันได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นแผนกปลดให้ลุงเขาอยู่นะครับผมก็มัวแต่อยู่หลังกล้องครับก็คือไปนั่งดูดไม้อยู่ไม่ใช่นั่งสูบบุหรี่อยู่นะครับหลังกล้องนะพูดผิดนะครับเดี๋ยวโดนเล่นนะขึ้นมาอีกตัวแล้วตัวนี้ก็กลางๆครับไม่ใหญ่
นี่หลุดไป คุณหลุดไปอีกแล้ว
โอเคครับได้อยู่ไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็ผมก็เขี่ยทุ่นอยู่นะครับไอ้ทุ่นมันชอบหลุดนะไอ้ตัวล็อกทุ่นมันไม่ค่อยดีนะครับไอ้ทุ่นที่สั่งซื้อมาจากจีนเนี่ยผมก็หันมาถ่ายอาการปลากินของลุงมั่งนะครับนี่ก็วัดขึ้นมานี่นะครับบนหัวผมเลย
เบาขึ้นมาแล้ว
ไซส์ก็กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่โตอะไรมากมายนะครับตัวนี้ครับนี่ก็เป็นจังหวะที่ปลามันลากเข้าไปติดกิ่งก้ามปูใต้น้ำนะครับ เพราะว่าเรานั่งตกใต้ต้นก้ามปูนะ พักเดียวครับลุงเอาบ้างนะครับ ติดเหมือนกันนะก็ต้องดึงให้ขาดครับ ขาดแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ อย่าหันหน้าไปหาเบ็ดนะครับ อันตรายนะ ให้หันหลังให้เบ็ดนะครับแล้วก็ดึงนะ อย่างน้อยๆมันจะได้ไม่เกี่ยวตาแล้วนะครับ เต็มที่ไม่ได้แค่เกี่ยวหูแล้วเท่านั้นแหละครับ <laughs> นี่ทุ่นผมก็จะเป็นลักษณะนอนแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตะกั่วที่ทำให้ทุ่นตั้งเนี่ย
แล้ว
มันขาดไปกับกิ่งไม้แล้วนะครับ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
นี่ ก็ตกแบบทุ่นนอนแบบนี้แหละ
ตั้งแล้ว
เดี๋ยวพอเวลาปลามันดึงแล้วทุ่นมันจะตั้งอัตโนมัติเองนะครับ
<laughs> นอนนอน ขึ้น
จังหวะนี้ก็หันไปถ่ายให้ลุงเขาว่าให้ลุงเขาบอกมีอาการมีอาการนะให้ถ่ายให้หน่อยครับผมก็ถ่ายให้นะครับกำลังลากอยู่จมแล้วครับ
กินแล้ว ใจเย็นใจเย็นพี่ ไปยัง
ดึงขึ้นมาแล้วโอ้โห
ตึง ไอตัวใหญ่ <laughs>
ตัวนี้ใหญ่นะครับนี่ไม่เล็กเลยนะ
ของผมขึ้น
นี่ครับ โอ้โหบานเลยเนี่ยเฮ้ยตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในคลิปแล้วแหละไม่ใช่ตัวนั้นนะครับนี่ตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ
โอ
นี่ผมก็ดึงขึ้นมาบ้างนะครับนี่ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับกลางๆเหมือนกัน
้ย
อันนี้ก็ไม่ใหญ่เช่นกันนะครับ ก็นั่งไปเรื่อยๆครับตกไปเรื่อยๆร้อนด้วยนะครับนะผมก็ชี้ว่าทุ่นของลุงเขามีอาการแล้วนะครับ นี่ดึงขึ้นมาอีก โอ้โห พูดง่ายๆครับสนุกครับผมไฟเนี้ย ร้อนหน่อยครับ แต่ว่าอร่อยแน่ครับไฟนี้โอ้โหอากาศมันโคตรร้อนเลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนที่แบบว่าสุดๆแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยปลาจะกินดีนะครับถ้าเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ยปลาจะไม่ค่อยกินหรอกครับ จากที่เห็นจากที่สังเกตในคลิปนี้นะครับ ก็คือปลาตองหรือปลาฉลาดเนี่ยจะไม่มากินเหยื่อของเราเลยนะ ทั้งที่ฝูงของมันเนี่ยก็ขึ้นรวมอยู่กับปลาหมอด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทอดมันไม่ต้องกินแล้วครับ ก็ล่อมันชูชีนี่แหละครับ หรือว่าผัดพริกกรอบนะ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าปลาหมอไม่กินเบ็ดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหมดตัวหรือยังนะครับ
ตัวละ 30 กว่าแล้วมั้งเนี่ย
หรืออีกอย่างก็คือเราไม่ทราบว่ามันหมดเวลากินของมันหรือยังนะ
โอ้
นู่นครับลุงเขารีบจ้ำเดินไปที่มอไซค์นะครับ ไม่รอเลยนะ <laughs> วันนี้อิ่มแน่ครับผม โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์อดทนฟังผมโม้มาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบตกปลาแบบสไตล์บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ครับ ก็คือไม่ได้หรูหราปลากระป๋องอะไรมากนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับส่วนปลาที่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปแบ่งกับลุงเขานะครับสำหรับวันนี้ก็หวัดดีครับผมไปละ